เฮ้ยเฮ้ยไอลีมันเล่นได้ช็อตนี้ไอลี
วันน้องพี่โต
ล้างแล้ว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 
มันเล่นได้ระวังระวัง
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ล้างแล้ว
ไม่ไม่กูเล่น
อยู่
ตายว่ะเหี้ยก่อน
ไม่ได้กูเล่นไม่ได้มานากูหมดไอเนท
โอ้ยเหี้ย
มานากูหมดไอเนทไอเหี้ยกูแดดไม่ได้
เม็ดเขา skill หมดแล้วยังนิดเดียว
เฮ้ยโอระวังลิเตอร์นะ
กูกูไม่มีแดดเพื่อนไอเหี้ยกูมีใจช็อตเมื่อกี้
มันต้องมีกับใจเพื่อนมากับใจอย่างเดียว
เฮ้ยกลายมันไปโซนนะกลายมันไปโซน
ช็อต เอาไอไอไอใหม่ไปด้วยได้ปะวะใหม่ใหม่ใหม่
ไปไหนพี่เวลหนึ่งเหรอนะ
ไปฝั่งเดียวกับไบโอกันเลยไปคุมไปคุมเอลให้ก่อนแล้วค่อยกลับโคเลน
เอ้ยหมึกไม่ได้สมัยหมึกปิดป้อมหมึกปิดป้อม
อ๋อได้ได้ได้
เออมันจะมันจะได้แบบตรงกลางได้โดนคุมเนี่ย
ได้พี่หมึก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 ปีป้อมอ่ะ
มันมันโหเหี้ยเลนคาริสแต่ได้อยู่แหละถ้าสกายมันคุมได้อะ
ตัดมา คุมได้คุมได้มันก็คุมก็กลับไปคุม
ได้
อืมผมว่าน่าจะโถมอ่ะน่าจะเล่นแผนโถมมันตีแน่เลย
ต่อไง
เออมันได้เล่นแผนโถมมัน
ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เป็นคิกซี่ฟิกอะ
กูเริ่มฝั่งตรงข้าม
ทางเราชนะจัดเลยนะบอกก่อน
มึงชนะกลางก่อนก็ได้โยแล้วค่อยขึ้นมาคุมกูอะ
ไม่มีปัญหาเพื่อนไม่มีปัญหา
มัน ง่ายเราคุมแม่น้ำได้โอมันก็ไม่โดนโดนได้แล้ว
ใช่ใช่ถ้ากูถ้าถ้ามึงคุมแม่น้ำได้กูก็ไม่โดนได้
โอเคโอเคโอเค
คุมแม่น้ำเนี้ยให้หมดอ่ะต้องคุมไว้
ตามนั้นตาม
เปิดซ้ายนายใหม่
เออสนุ
เข้าซ้ายนะ
ระวังโดนลิเตอร์งัด
เฟิงก็เท่านี้
ไม่เข้าได้นะเว้ยกูว่าชนได้นะเว้ยชนได้เลยนะเว้ย
มันจะมาเจมเจนี่เดี๋ยวกูเริ่มเลยเดี๋ยวกูเริ่มเลย ไล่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 เอา
ชนไปดิชนไปดิชน
เฮ้ยซ้าย
เอาเอาตาย
เจ็บเลยเจ็บหมด
ไปดิเฮียชนไปดิ
ได้เลยนะ เออชนหน้าหน้าหน้าถูเลยหน้าถูเลย
เฮ้ยโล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 จัดเลย
เฮ้ยเลดปะ
ไป
เลลิเตอร์
เน็ตเน็ต โอ้ไม่ได้ว่ะเฮียนี่เจ็บ
ไม่ได้โอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้โอโอโอไม่ได้เจนว่ะ
ไป
เอาเอาเอาแค่เขากลับพอแล้ว
ฟิกฟิกไปแล้วอ่ะฟิกไปแล้วนะฟิกไปแล้วนะส่วนกายโยเล่นพุ่มอ่ะให้เขาเข้าพุ่มไม่ได้โอ้มันเลี้ยงว่ะโอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่เป็นไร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 กูยืนได้
ไม่
โยโยไปช่วยเลยโยไปช่วยเลยเรื่องสองพี่เพื่อคุมได้ละ
มันมันเลี้ยงไม่ไหวหรอก เออ
แดนแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
เรื่องสอง
แดนแล้ว
นี้เดี๋ยว
คุมได้ละ
แดนแล้วแดนแล้ว
นี้เดี๋ยวโอเดี๋ยวนี้
มาเอานกก็ได้ปะโยโยมาเอานกดิ
เฮ้ยป่าเขาเริ่มอะไรป่าเขาเริ่มอะไร
มันเริ่มมันเริ่มบูนะมันเริ่มบูนะไอ้อันนี้เจ็บหมึกเจ็บหมึกเจ็บหนักหมึกเจ็บหนัก
เออเดี๋ยวเขาจะเข้ากลางเนี่ย
โอโอโอนกอะโอสวยโอ โอหมึกเจ้านกอะโอโอทีเดียว
เชี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกูจะกลับบ้านวะ
เออไปรีเลยมึงอย่าวางให้มันเห็นนะ
ไอโอไอริไอริจะบนนะเพื่อน
เอออันนี้จบบนใช่ไอ้ผมกลับบ้านนะเดี๋ยวผมจะไปโซนมังกรเล็กนะ บ้านไปโซนมังกรเล็กนะ
ไอ้กายเพิ่งวาร์ปนะไอ้กายเพิ่งวาร์ปนะมึงมาก่อนนะโย
ผมรีผมรีผมรี
โอเคโยโยโยโซนมังกรเล็กอะโยกำลังไป
มึงต้องกลับไปรีเลือดด้วยสกายเดี๋ยวจะไฟก็เล็ก
เอ้ยไฟก่อนเล็กเดี๋ยวสกายต้องกลับแล้วสิบสี่วิ
เฮ้ยเน็ตโดนเน็ตโดนลิกเตอร์เน็ตลิกเตอร์เน็ตลิกเตอร์
เอ้ยลิเตอร์ลิเตอร์ระวัง
เออไหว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 เพื่อนไหว
สอรี่
ไวไวไวเพื่อนดีได้อยู่
ลิเตอร์ไม่มีฟิกเกอร์ลิเตอร์ไม่มีฟิกเกอร์
กูไม่ได้ไปนะกูไม่ได้ไปนะกูไม่ได้ไปนะ
โยโซนได้อยู่ โอเคโอเคโอเค
เอ้ย
สกายอย่าเพิ่งนะเว้ยสกายเดี๋ยว
ลิเตอร์มัน
อ่าอ่า
ดันด้านล่างก่อน
พี่เนทมันมาแล้วอะ
มันเข้านะมันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
มามาเฮ้ยเรามา
ไปก่อนแครี่เขาอะ
คิกซี่สเกลว่าว
มาเดี๋ยว
กูไปก่อนแค
ไอ้นี่มา
มาเดี๋ยวดิ
รี่ปลาหมึกไม่มีศาสตร์นะเว้ยตรงตรงปลาหมึกเล่นได้นะเว้ยมันไม่ตีอะ
เอ้ยเดี๋ยวผมลงลิเตอร์ให้
ให้ให้สกายโป๊ก่อนให้ให้สกายโป๊ก่อน
เล่นเลยเล่นเลยกูมากูมา
เอ้ยพี่พี่เห็นลิ
ไอ้
เฮ้ยยกยก
เตอร์ข้างหลังมา
พี่ยกว่าวพี่ยก
ว่าวไปแล้วยกว่าวไปแล้วยกว่าวไปแล้วเพื่อน
แทงเลยแทงเลยแทงเลย
ถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่าเพื่อน
มึงมึงจะเสีย
มังมังกรใหญ่ได้น้อยพี่เนทพี่เนทตอนเราพี่เนทเอาแดงแล้วเดี๋ยวโซนมังกรใหญ่ผมไปโซนมังกรใหญ่
เอาเอาอยู่เปล่า
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ฟาร์มบู
เฮ้ยเลกเตอร์ฟิกเกอร์ขึ้นเลกเตอร์ฟิกเกอร์ขึ้นยังวะ
เจ็บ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 
ไอ้ไอ้นี่ฟาร์มบูไอ้นี่ฟาร์มบู
เลสเลสขึ้นนะเน็ต
เอ้ยขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วพี่ลิเตอร์ลิเตอร์ขึ้นแล้ว
เออ เอ้ยเปิดก่อนใหญ่ได้เปิดก่อนใหญ่ได้เคลียร์
ปลาหมึกครึ่งหลอดปลาหมึกครึ่งหลอดปลาหมึกโล
ไอไอโอเคลียร์ขึ้นบนเปิดก่อนใหญ่ได้เอ้ย
กูเคลียร์บนกูเคลียร์บน
อันนี้
สกาย
เฮ้ยทอนติไปแล้วทอนติไปแล้วทอนเจ็บด้วย
ฟาร์มบูนะอันนี้ฟาร์มบูอยู่
โอ้ยเน็ตโดนมั้ยน่ะ
ฟาร์มใหญ่พี่
ไม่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 กายเจ็บอยู่
มันเจ็บสองอ่ะ
เจ็บ
มัน
เอาปะ
สอง
ติดแล้วด้วยอ่ะ
เอาปะเอาปะเอาปะ โยโยจับดิโยจับดิโย
ได้นะได้นะโย
จับมาโยจับมา
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ยระวังโดนนะพี่
เพื่อนกูจับไม่โดนนะโอโอ้เชี่ย
มึงจับใครเนี่ยมึงจับใครไปเนี่ย
จับไอ้หมึกไม่โดนมันทะลุตัวเฉยเลยงง
กูจะเลือดเอาโยโย
งงนะ
ได้นะได้นะโย
จับดิโยจับดิโย
จับมาโยจับมา
เฮ้ย
กูจะหลวด
มันทะลุตัวมันทะลุตัวเฉยเลยนะกูงงนะไอโอมเห็นป่ะไม่ไม่มันทะลุตัววะไอโอมงงว่ะมันทะลุตัว
โอ้เดี๋ยว มึงดักได้ได้
มันแดไปแล้วโยเอ้ยสกายสกายมันแดไปแล้ว
รักแกว่ะ
อืม
เนสลิกเตอร์ขวาพี่เนสลิกเตอร์ขวา
อ่า
ครึ่งหลอดอาจจะตาย
เออเออ
ลิกเตอร์ขวานะ
เดี๋ยวเพื่อนช่วยช่วยคุมกลางให้ช่วยคุมบนดีกว่า
มีไอริอยู่บนนะกิจเน็ต โอ้โหเฮียเซนกไอสัตว์ลืมดูเฮียนึกว่าทีมกูไอสัตว์
อืม โยโยโยมีจับที่มาป่ะ
มีพี่
เดี๋ยวรอรอแกจับไว้แกจับไว้
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วพี่
มีจับป่ะ
ลิกเตอร์หายนะลิกเตอร์หาย
จับไปแล้วว่าว
หมึกน่าจะมีอันติแล้วนะโยโซนโซนซ้ายไว้ดิ
ไอโยมึงต้องใช้อันติแม่นๆว่ะเพื่อน
ไม่มีปัญหาเพื่อนเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไม่มันวอร์มไม่เชื่อไม่เล่นนานมันวอร์ม
ไม่ไม่เนสมันรับกลางมาแล้วมึงไม่ต้องไปห่วงรับหรอกมันรับได้กันอยู่แล้วเว้ย
เออรับได้แล้ว
ไม่เล่นแต่ซ้ายอ่ะแต่เล่นแต่ซ้ายอ่ะ
ให้ให้ตรงกลางเขาเจ็บได้อยู่
เจ็ดวิมีจับอ่ะ
มีฟิกปะล่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
หมึกอยู่นี่นะ
ไอโอ เอาแค่กดหน้าป้อมพอแล้ว
ผม
บนเจ็บสัตว์บนเจ็บสัตว์
มาเอา เอามังกรโอเพื่อน
เออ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 บนเจ็บสัตว์
อุ้ยมาเพื่อนกูไปเอามังกรเลยมังกรเลยเพื่อน
ลิกเตอร์ไปนะพี่
มานากูจะหมดว่ะ
ไอ้นั่นอยู่แอลขวา
ผมผมผมเล่น L ซ้ายไอ้ผมเล่น L นะเว้ยผมผมคุม
เอ้ยลิกเตอร์ขวาลิกเตอร์ขวา
L นะเว้ยผมคุม L นะ
กิตตี้แอลขวาเอ้ยจับ
ลิกเตอร์พี่เห็นลิกเตอร์ป่ะ
ถอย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 
เฮ้ยจับลิกเตอร์ได้
ต่อได้
ถอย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 
จับจับมาต่อได้พอเออ
เฮ้ยยกสองยกสองยกสองโลสองเลยนะ
พี่พี่ถอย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  ลิกเตอร์จะตายลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตาย
เฮ้ยกูได้กูได้ลิกเตอร์กูได้ลิกเตอร์กูได้ลิกเตอร์
โลสองเลยนะ
ลิกเตอร์จะตายลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตาย
เฮ้ยกูได้กูได้ลิกเตอร์กูได้ลิกเตอร์กูได้ลิกเตอร์
กูได้ดิกเตอร์กูได้ดิกเตอร์กูได้ดิกเตอร์
โอ้โหโยรัสทำเหี้ยอะไรวะ
ตาย โอ้โทษเรา
สกายหน่อยสกายหน่อยเล่นได้นะเว้ย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโลสองเลยคิกซี่จะตาย
เออ ใครเอาใครเอา
มังกรไหมมังกรไหมมังกรเนี่ยมังกรโทษว่ะโอ้ยยากกัดจะช่วยตี
โยไม่จับป่ะ
มีเลสนะเว้ยมีเลสนะเว้ยเนสมีเลสนะ
เดี๋ยวเพื่อนรีก่อนนะ เพื่อนรีนะ
ก่อนเดียวก่อนเดียวก่อนเดียว
เอามังกรก่อนเพื่อนมังกรสำคัญกว่าเงินเยอะเพื่อน
เดี๋ยวไปโซนให้หมึกอยู่นี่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 ถอนโดดแล้วถอนโดดแล้วถอนโดดแล้วโอ้
สวย
เน็ตรอกลางด้วยเลย
กูมีฟิกจับ โอ้กูมีฟิกจับเพื่อน
เอาป้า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 กูมีแดชสามวิสาม
รอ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 
ทันปะวะ
วิสามวิสามวิไอ้กายไม่มีศาสตร์อะ
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ทันไหมเนี่ยมีสองตัวเพื่อน
ทันอยู่
เฮ้ยดูคิตตี้หน่อยหน่อยนะถ้าเขาเข้าลึกมาสกายดูสกายดูที่สกาย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยโอ้เพื่อนเพื่อนมา
แข็งแข็งแล้วแข็งแล้วแข็งแล้ว
ว่าโอ้โอ้มีล้างมีล้างโอ้มีล้างกูแทงให้
เออต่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 อคิตตี้เจ็บคิตตี้เจ็บ
ตายตายตายถอยถอยถอย
สกายขึ้นบนไปสกาย
โอ้กูถอยละ
ไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นบนเคลียร์แล้วบนเคลียร์แล้ว
คิตตี้เจ็บสัตว์เลยคิตตี้เจ็บสัตว์เลย
โอ้กูถอย
เดี๋ยวเราโซนเคลียร์กลางก่อนอ่ะ
คิตตี้ขึ้นมา
โซน L ซ้ายไว้สกายสกายมึงยึด
ไม่ไม่มีฟิกแล้วนะเว้ย
L ซ้ายไว้ยึด L ซ้ายไว้ยึด
กายกูมาซ้ายดิ
L ซ้ายไว้เออไม่ต้องขึ้นมา
ผมผมไม่มีฟิกแล้วนะทอน
เอ้ยเอาเอลขวาลิกเตอร์เอลขวาลิกเตอร์เอ้ยมันเอาเอาเอามังกรเล็กอยู่มังกรเล็กอยู่ไปแล้ว
ทอนไม่มีแฟดนะ ทอน
กูไปกลางกูไปกลางได้อะ
หมึกเจ็บนะหมึกเจ็บนะหมึกเจ็บนะ
สกายเติมสกาย
สกายโดนนะ
ระวังระวังลิกเตอร์พี่
เฮ้ยมันโดดไปสองทีแล้วนะเว้ยกูมานะเว้ย
เออเฮ้ยขวาง
ผมมานะเว้ยผมมานะเล่นบ้าง
ไอ้ใหม่ใหม่เปิดได้ป่ะใหม่ใหม่
ขวางเอาข้างบนดิ
เอ้ยคิกซี่คิกซี่ฟิกแล้วด้วยนะคิกซี่อย่าเพิ่งฟิก
เฮ้ยขวางเอาเอาขวางเอาข้างบน
ไอ้นี่โดน
เอ้ยจับไปดิจับไปดิจับไปดิ
เอากันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเจ้า
เฮ้ยกูเล่นได้เล่น
สวยสวย
เฮ้ย
ได้เฮ้ย
สวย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 
เนทเนทดูไอ้ลีก่อนเนทดูไอ้ลีก่อนเนท
สวยพี่เนทสวย
โอ้กูตายว่ะ
เอ้ยเอาว่ะพี่เนท
เฮ้ยจะตายจะตายสกาย
นี่นี่
เอาพี่ว่า
จะตายสวย
เออสวย
เออ
ไอ้นี่โลไอ้นี่โลเอาป้องกันเอาป้องกันได้
ป้อมกลาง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 มึงคุมกูไว้คุมกูไว้
เกียร์คอกันไม่รู้เรื่องเย็ดแม่
คอตีเลย
คนนึงบวกคนนึงจะว่าบน บัวไอ้โอบัวเขาขึ้นมาโอ
กูเจ็บอะ
บูขึ้นบูขึ้นแต่ไอ้นี่โลได้อยู่นะ
เออ
เจ็บเมื่อกี้กูหน้าฟิกไปยิงเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตรงจะตายป่ะเมื่อกี้
เขาจะตายเขาตายเขาจะตายไอลีจะตายไอลีจะตายต้องไปรีอะ
สวยแล้วเราได้สองป้อมเย็ดแม่คุ้มจัด
ไหนอยู่อยู่ผมเล่นบนนะ
เน็ตรอกลางด้วยเพื่อน
เฮ้ยไอลิกเตอร์เอลขวาเน็ตเน็ตลิกเตอร์เอลขวาพุ่มนกไอ้พุ่มพุ่มพุ่มเนี่ยพุ่มเนี่ย
อืม
เออเออเออ
หมึกอยู่นี่หมึกอยู่นี่หมึกหมึกหมึกอยู่นี่
ไม่มาไม่มีฟิกเกอร์นะเว้ยมีเลนนะเว้ยโอสกายมีเลนสกาย
กูไกลกูไกล
บนสอง
อืมอืม
กูไกลกูไกลกูไกล
บนสองบนสอง
เฮ้ยพี่มาติดแล้ว
เออได้ได้ได้ก็ได้นี่มา
ลิเตอร์อยู่ล่างลิเตอร์อยู่ล่าง
กูรับด้วยโย
ตัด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 พอ
อืม
ไอ้นี่อยู่ล่างไอ้นี่อยู่ล่าง
เฮ้ยไก่
เจ็บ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 
ไก่เจ็บมากไอโอโอมังกรโอ
ปังปังปังโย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 มานี่นี่โยโยโย
เออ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 ได้ได้ไอ้สกายไปมุดกับโยดิเออ
เฮ้ยเอามังกรก่อนไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ย
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่
เออจะไปโซนด้วยตอนแรกอะ
โยโย
ใหม่ถอยมาใหม่ใหม่ถอยมาใหม่
เอ้ยโยโซนขวาไว้โยโซนขวาไว้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเพื่อนรอยกยกพี่เบอร์
ไอ้ใหม่เสียล่างนะเว้ย
ไอ้ใหม่มึงจะเดินมาทำไมเนี่ยเฮ้ยดอยดอยเอาดอยดิ
ใครเอ้ยโยมาโยมาพี่เนสพี่ผม
ไอ้ด้วยเนี่ยอุ้ยเดสโด
โอ้ยสกายไอ้ฟิกแล้ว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 เก้านาทีเก้านาทีกด
อีกแล้ว
ไอพี่เว็บกลางเว็บกลางเว็บกลาง
กูกดป้อมบนนะเว้ย
อุ้ยโดนพี่มาฟิกเกอร์โอลาเวเลยเอ้ยโอข้างหลังโดนอยู่
เออเพื่อนไม่ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยกายชวนกูเล่นนะดิน้อง
ผมต้องกันกลางว่ะพี่
พี่เบอร์ตายอ่ะไอ้ยป้าหมึกจะตายต่อเนี่ย
ไอ้สัตว์ เออได้อยู่
ไอไอนี่กำลัง
ผมต้อง
สกาย
ไอ้ดอย
ไป
สกายกลับมาสกายกลับมาสกาย
ไม่อยู่นะเว้ย
อืมถอยละ
ไอ้เหี้ย
มาช่วยหน่อย
แม่งคอไม่รู้เรื่อง
ช่วยหน่อยไม่ไม่ช่วยหน่อยเดี๋ยว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เหี้ยสกายก็จะเอาบนไอ้เหี้ยนี้ก็จะเอาตรงซ้ายไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเพื่อน
สลับเลน
เหี้ยเก้
แม่งกูเอามังกรเฉยๆเพื่อน
มึงเอาทีละอย่างดิไอ้เหี้ยกูรับกูคนกลางไอ้เหี้ยรับไม่ทันเลยสัตว์
คนละเวเลย
ไอ้คิกซี่โลป่ะวะ
แม่กิซี่ไม่มีเกอร์สกาย
ไม่ได้อยากรู้ว่าคิกซี่โลบ้างเผื่อมันกลับบ้านไม่รู้มันโซนด้วย
ไอ้เน็ตเน็ตรับบนให้หน่อยเน็ตเน็ตเน็ตรับบนให้หน่อย
เออ ได้ได้เพื่อนได้เพื่อน
รับไปก่อนรับไปก่อนกูยังไม่โผล่ล่างอ่ะ
คิกซี่อยู่นี่นะโยโซนขวาดิ
ไอ้ใหม่โผล่ไปเคลียร์เลย
โอ้เยอะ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 
เคลียร์เลยใหม่เคลียร์เลยรีบไป
กลางเยอะนะเว้ย
ถอยมาถอยมาถอยมา
เอ้ยจับได้ จับได้จับจับขาป้อมจับขาป้อม
แม่เวลาเพื่อนโผล่ซ้ายโผล่ขวามึงอย่าเพิ่งเทรด
สวย
สวย
ใช่ใช่
มากนะเว้ย
สวยสวยเร็ว
กูกูไม่ได้โผล่กูแอบให้อยู่เมื่อกี้
ดอนใจดอนใจ
เออเออกูทำบนก่อน
ผมกลับก่อนนะผมกลับ
ไอ้ใหม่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 มึงรอดักมันจะมีคนมากันไอ้นี่อยู่บนไอ้
ผมไม่มีเล่นนะ
ได้เลย
นี่อยู่บนใหม่ไอ้นี่อยู่บน
ผมกลับก่อน
ไอ้ลิไอ้ลิอยู่บนอ่ะ ไอ้ไม่ไม่ไม่มึงมา
ได้นะเว้ยใหม่เอาป่ะใหม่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 ได้ไปแล้วใหม่ได้ไปแล้วใหม่ได้ไปแล้วใหม่ได้ไปแล้วจริง
จะตายแล้วพี่จะตายแล้วแทงให้อยู่ แอะ
คิกซี่อยู่กลางนะ กำลังไปล่าง
หาน้องกี้ก่อน
ข้างล่างผมวิ่งอยู่ข้างล่างผมวิ่งอยู่ข้างล่างผมวิ่งอยู่
ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลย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 
โชคดีนะน้อง
เชี่ยใหม่เอ้ยช้าไปเฮีย
ถอยมา
จะให้ใหม่ขึ้นมาทำเว็บบนก่อนเดี๋ยวกูลงไปเรื่อยเพื่อน
พี่มาเขาแข่งนะพี่มากดแข่งแล้ว
โอ้
โอ้บังให้อยู่
กดแข่งละ
มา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 กูมากูมากูมา
ระวังโดนปิดโลหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้เพื่อน
ไปได้อยู่ไอโอมีป้อมบนโอป้อมบนโอไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วลงมาเล่นล่างก็ได้ป้อมบนโอเคแล้ว
ต้องไปเคลียร์ว่ะ
เอ้ยเนี่ยปิดได้นะพี่ตัวเดียวเนี่ย
เล่นล่างเล่นล่างดิ
มึงไปเคลียร์บนเพื่อน
พี่เดชเขาเขาไม่มีทอยนะพี่ไม่น่าไหวจริงๆอ่ะ
มีเดีย
ต้องรอกูไปยิงอ่ะ
เขามีตัวแข็ง
โหรวยด้วยเฮีย กูเอามังกรให้ละกัน
เออมังกรไป
มันก็รวยอยู่ทีมเรารวยเยอะอะ
ชุดเดียวตายอยู่น้องกิเข้ามากูสวนชุดเดียวตายอยู่
เอ้ยหมึกอยู่นี่หมึกอยู่แดงนะหมึกอยู่แดงหมึกอยู่แดง
ไอ้ลี่อยู่ล่างเฮ้ยไอ้ลี่อยู่ล่าง
ไอเนทมึงสู้ไอรีได้ใช่ปะ
ไอ้ไม่
มันเข้าขวา
ตอนนี้ยากว่ะตอนนี้ยากเขามีทอย
ผมเล่นให้ผมเข้าเอลขวาป่ะ
ต้องไปอ่ะ
เนทมาป่ะ
ไอ
รอ
เนทกู
โอ
ก่อนรอก่อน
มากูมา
ไอ
รอก่อน
ไอ้เยอะเยอะไปอยู่ไปอยู่
โอมาทำล่างโอมาทำล่าง
โยเข้าเอลขวาให้ได้นะเว้ยเอาเปล่า
อันติละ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 
จะตายจะตายจะตาย
โลมาก
โยมี
มันอยู่กลาง
เอ้ยเอา
จับปะโย
สระปลาหมึกเดี่ยวนะปลาหมึกตัวเดียวนะน่ะ
ว่าเอาป่ะ
เดี๋ยวทำเว็บล่างก่อนโยทำเว็บ
จับ
กูทำล่างกูทำล่างเปิดไว้เปิดไว้
ล่างก่อน เฮ้ยเปิดดาร์กดิเปิดดาร์กดิเปิดดาร์กดิ
พี่เน้นนี่มีจับน้อยยี่สิบวินะ
เออมึงเข้าไปตัวนึงกูเปิดดาร์กได้ป่ะ
เปิดเลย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 
เปิดเลยเปิดเลยโยเปิดเลยเปิดเลยไอรีมันไม่มีอันติมันเล่นไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไอ้ครึ่งหลอดลิกเตอร์ครึ่งหลอด
ใหม่ใหม่เปิดแล้วอ่ะใหม่ใหม่เปิดแล้วให้ผมไปค้ำป่ะ
ลิกเตอร์ครึ่งหลอดลิกเตอร์ครึ่งหลอด
ค้ำไปมือมึงเปิดแมปไปมึงเปิดแมปไป
โยเข้าไปค้ำหน่อยโยเข้าไปค้ำหน่อย
คริสเตียนติดแล้วพี่คริสเตียนติดแล้ว
เอาจับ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 ที่มาจับที่มา
ไม่มีพี่จับเก้าวิแปดวิผมบังให้อยู่ผม
เน็ตเน็ตต้องไลฟ์ก่อนเน็ต
โอ้ตายไปเนี่ย
บังให้อยู่
เชี่ย
โอ้เย็ดแม่โดนผลักออก
พี่เนท
เอาปลาหมึกก่อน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 
ตายก่อนตายก่อนเลย
ผม
ดอย
โอ้
ล้างผม
ดอย
โหเย็ด
ล้างผมล้าง
ดอยดอย
แม่
จับดอยจับดอยจับดอย
บรรลัยสวรรค์โลกภาพเดียว
อือหือ
ดอย
กันในแข่งเลยสัตว์
พี่เนทผู้รักคอลลี่
เวทเลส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 ไอโยเวทเลสโย
ไม่ได้เดี๋ยวเฮียแม่งผลักออกไอ้เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้สองคิว
เออ
จับกี่วิจับกี่วิจับกี่วิ
สิบห้าสิบห้าโอสิบสี่วิสิบสี่วิ
<laughs> เก็บภาพเดียวเลยเดจาวูจัด
สิบวิสิบวิโอ
เล่นบนได้ด้วยเพื่อน
เขารู้ว่าโอ
เออรู้อยู่แล้วแหละ
ที่มาเขากดแข่งกันรัวเลยวะโดโดแข่ง
สามวิโอพี่มาก็โอ
เออเออดูอยู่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 
ยกไม่ได้เดี๋ยวเรายกพี่เบอร์ดีกว่าเว็บล่างเว็บล่างตกนะเอ้ยเดี๋ยวรับเว็บล่างให้รับเว็บ
เอาดิ
โอ้ย
ฟิก
ล่างให้
เออโอเค
ฟิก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 
พี่มาฟิกแล้วคุ้มแล้ว
สกายเรารับล่างอ่ะเอาป้อมบนได้ป่ะเพื่อน
เดี๋ยวรับล่างให้ได้อยู่
กูโดนสตันไอ้เหี้ยกูล้าดของให้มึงไม่ได้เมื่อกี้
กูโดนผลักออกไอ้เหี้ยคือจะให้โยจับมาสักตัวหนึ่งก่อน
อืม ผมก็บอกอยู่จับสิบห้าวิพี่เนทก็บอกเปิดแล้วเปิดเลยเปิดเลย
เอาเหรอไม่มีจับเหรอไม่จับใคร
เฮ้ยสกาย
ไม่มี
มาวะ
โดนเฮ้ยดูล่างก่อนดิเฮ้ย
เป็นคนเดียวคนเดียวน่ะ
ล้างล้างวิ่งอยู่ล้างวิ่งอยู่
ปิดตัวเลยปิดตัวเลยปิดลึกเลยปิดลึกเลย
ได้นะเว้ย
ตีแล้วนะไอรีอ่ะไอตีอันตีหมดแล้ว
เอ้ยปลาหมึกตามหลังมา
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยพุ่มล่างเนี่ยพุ่มล่างเนี่ย
เฮ้ยมึงจะโดนมึงจะโดนปิดเหมือนกันนะเว้ย
ไอ้โดนโดนปลาหมึกว่ะพี่ไม่ได้ไม่ได้ปลาหมึก
เออ ไม่ไม่เอาเอาน้องน้องกิ๊กก่อนน้องกิ๊กไม่มีติโอ้โห
โอ้ยยังไม่ถึงสุดระยะว่ะแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่มีล้างมีล้างมีล้าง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 แล้วล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
กูโดนสักไอ้กูโดนดอยโซนกูโดนดอยโซนถอยมาถอยมา
โอ้ก่อน แม่ตายหาแล้ว
โดนดอยโซนว่ะ
กูถอยเลยถอยเลย
อือหือ
เหี้ยไฟแตกวงแตกพระเจ้า
อืม
อืม
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ย
จับสุดระยะว่ะ
อ้าวตายหมดเลยยูโด
ปิดไม่ได้เพื่อนไอ้เหี้ย
ตีไม่เดียว น่าเออน่าอยู่ด้านหลังว่ะเลย
ปิดไม่ได้ไอ้สัตว์มึงจะโดนเขาถมลงมา
อะไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่จบ
สกายก็ไม่มีอันติเล่นเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ยังไงก็แพ้ไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออสกายใช้อันติไปแล้วตอนมันจะตายอ่ะ
อยากเกเวฟด้วยเพื่อน
อือหือ
โอ้โห
เออ
อุ้ย
หมดว่ะ
เหี้ย
ทันบ่วะเนี่ย
โอ้ยไอ้ใหม่ไม่ได้เคลียร์
ไม่นะโย
เอาไปเอาไป
คีปไว้ไอ้เหี้ย
เคลียร์แล้วพี่มันเคลียร์ได้แค่นั้นว่ะ
ไม่ไม่เกิดทันอยู่เกิดทันอยู่
เฮ้ยสวยไอ้โยอย่าตายโยไม่ต้องตายโยไม่ต้องตายคีปหมดแล้วโยไม่ต้องตายโย
ยกสอง
เออวิ่งอยู่เพื่อนสุดสุด
ตาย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 
เอ็มกายโดนสวนน่ะ
บ้านแล้วเพื่อน
กลาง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 
สู้
เอ้ยตายพี่
กันเวฟรอนะเพื่อน
ได้เนี่ย
โยตาย
สู้ได้เนอะพี่เนทมันจะตายหมดแล้วนะพี่เนทมัน
ไอพี่โยตาย
เออเออ
จะตายหมดแล้วนะ
พี่โยตาย
เออเห็นแล้วแล้ว
ไปสอง
อุ้ยน้องกิดโชว์แล้วตอนนี้เฮีย
โอ้โหเชี่ย
โดนโชว์แล้วสัตว์โยกยาวเพื่อนเพื่อนไปทางนั้น
โอ้โหเชี่ย
ล้างแล้วล้างแล้วโอ้ล้างแล้วโอ้โหเอาบังให้อยู่บังกระสุนให้อยู่โอ
เพื่อนโอ วิ่งยาววิ่งยาวโอ เฮ้ยถอยถอยถอยเข้าในก่อน
จับกิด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 
ถอยยาวถอยยาวถอยยาว
สวยสกาย
เออ
ใจเย็นเพื่อนไอ้เหี้ยสกายไม่มีอันติมันก็บอกมันดีเหี้ยที่นั่นก็ปิดหูปิดตาจะปิดกันอย่างเดียวเลยสัตว์
ไม่ไม่ ไอ้ช็อตไอ้ช็อตล่างอะ
อืม
เออ
จับไอ้โยจับไม่โดนไอ้เหี้ยฟิกเกอร์จับไม่โดนไม่งั้นน้องกิดหน้าตายไวอยู่
ไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้ฟิกพี่ยังไม่ถึง
ไม่
ค่อยๆ
เออ
เป็นไรไม่เป็นไร
จับกันโยไม่ต้องรีบ
เอาหน้าถูด้วยพี่
รีบไปจับเลยกันฮัลโหล
เออ ใจลกไปไหนลกไปไหนลกไปไหนขอโทษได้ไหมล่ะ
ต้องพาพี่มาก่อนระหว่างกับพี่เวอร์อะ
ได้อยู่นะ
อืม
เหมือนได้แข่งมาก
ไม่เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ดีกว่าว่ะเล่นเล่นโซนให้โอ
เหี้ย
เล่นจับตัวหน้าก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ต้องไปล้วงหรอกไอ้สัตว์
ได้ยิงดีกว่าว่ะ เออเล่นแต่โซนให้โอดีกว่าให้จับ
ต้องเวทบนสูงได้ว่าต้องเอาคองว่ะโซนโซนขวาไว้โซนขวาไว้
เอ้ยได้นะเว้ยดอยดอยอ่ะดอยดอยมั้ยดอยมั้ยดอยได้เนี่ยดอยได้เนี่ย
น้องกิดมีทอยนะเว้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจับมาเดี๋ยวจับมาเดี๋ยวจับมาเดี๋ยว
ผมไม่ตัดเลือดอะพี่เนท
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ไม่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 เฮ้ยตรงนู้นสี่ห้านะเว้ยเดี๋ยวกู
เดี๋ยว
มามาโยไม่
ไป
โอ้
ต้องไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน
อีหมูอีหมูโยใจเย็นโยใจเย็น
ออกออก เออพวกได้
เฮ้ยกูมากูมากูมา
ออกได้ จะตายหมดแล้วจะตายหมด
เล่นได้
ยก
แล้วจะตายหมด
เล่นได้เล่นได้ด้วยเล่นได้
ของ
เล่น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 ข้างหลังอะ
เออสวยตายเอ้ยกันตายคนนึงกันตายนึง
ทำบนทำบนกันบนหน่อยกันบนหน่อยกันบนหน่อยกันบน
กันไม่ได้กูกันไม่ได้กูกันไม่ได้ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ผมกันบนนะเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เข้ากลางไอ้
ไอ้ดัก เป็นไอ้นี่ปะ
อลิตัด
นี่ดอย
เอ้ย
เวฟอลิ
ดอย
ตัวนี้ตัวนี้ปิดตัวนี้ปิดตัวนี้
ตัดเวฟเอาอลิก่อน อันนี้ตายแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้ตายหิว
สวย
เออ
จัด
จบกลางจบกลางจบกลาง
จบกลางได้อ่ะเดี๋ยวกลับไปกันบน
ใครยังอยู่วะดอยเฮียดอยกันได้ปะ
เอาได้ได้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มีสองเวฟอะโอจบได้อยู่เพื่อน
โย
มันไม่ได้ล็อกอีก
เอ้ยถ้าโยจับ
จบได้จบได้สองเวฟจบได้จบได้สองเวฟอะ
ถ้าโยจับโดนตายเลยโยจับโดน
สองเวฟจบได้
อาวีไม่จับ
ตายเลย
อาวีไม่จับ
เข้าไปก่อนเลยนะเว้ย
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
เอ้ยเหลือโทนว่ะโทนกับหน่วย
แทงแทงก็แทงก็แทงก็แทงแล้ว
เฮ้ยฆ่าก่อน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 
เฮ้ยโอเพื่อนเพื่อน ใจเย็นก่อนมาก่อนมาก่อน
เอ้ย
เขาบอกแป๊บอะเฮ้ยเอาเอาเอาพี่เวอร์ดิพี่เวอร์ดิพี่เวอร์ดิ
โอเคโอเคแป๊บแป๊บโอเคแป๊บแป๊บโอเคอะ
พี่เบอร์ดิพี่เบอร์ดิพี่เบอร์ดิ เฮ้ยเขาเกิดมาแล้วโอ้
ถอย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 ก็ได้ถอยก็ได้ไอ้เหี้ย
เขาเกิดหมดแล้ว โอเคโอเคแป๊บแป๊บโอเค
เอาดาเอาดาเอาดาเฮ้ย
โว้ยเอ้ยเดี๋ยวแพ้ไอ้
โอเค
ทางทางนี้กูได้แน่นอนเพื่อน
ตัด
ดักดักโฟกัสดักโยโยดักไว้โดโยโซนไว้โซนไว้โ
ทางนี้ รีบเบิร์
ดู
ซนโซน
เลยรีบเบิร์เลย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้โอ้โหเข้ามาว่ะ
ไอ้จับพี่มาร์ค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 
สวยโย
เออ
สวย
ตายเออต้องโดนโซน
สวย เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยไอรีมันเล่น
อย่างเงี้ยแหละ
วันน้องปิดโอ
ได้ช็อตนี้ไอรีมันเล่นได้ระวังระวัง
ล้างแล้ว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 
เล่นได้เล่นได้เล่นได้อยู่โอ
ไม่ไม่กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้มานากูหมดไอเน็ต
ผมตายว่ะไอ้เหี้ยก่อน
โอ้ยเฮีย
เอาหลับหูหลับตา
จะตายไปแล้วเพื่อนเออโอ้
เฮ้ยสวยโอ
เอ้ยผมแทงให้พี่ผมแทงให้ดูดูดูผมดูผม
แค่มีใจอ่ะเพื่อนเพื่อนโอ
ไม่เพื่อนมานากูหมดไอเนสไอเหี้ยกูแดดไม่ได้
เม็ดเขา skill หมดแล้วไงเม็ดเดียว
เฮ้ยโอระวังลิเตอร์นะลิเตอร์มันจะล้วงไอ้ห่า
เอ้ยใหม่ใหม่ใจเย็นใหม่ใหม่ใจเย็นใหม่
ผมแทงให้ได้อะ
ไม่กูไม่มีฟิกแล้วใหม่
เออ
เดี๋ยว
มังกร
ดักดัก
มาดังเลยพี่
เกิดนะ
ดักดักดักเพื่อน
ผมแทง
มังกรใหญ่
ดักดักกับมังกร
เอากรเอากรใหญ่เอากรใหญ่ใหม่เอากรใหญ่
เกิดนะ
ได้ได้ได้
กูกูไม่มีแดดเพื่อนไอ้เหี้ยกูมีใจช็อตเมื่อกี้
มันต้องมีกับใจเพื่อนมากับใจอย่างเดียว
เฮ้ยกลายมาเป็นโซนนะกลายมาเป็นโซน
ช็อตนี้ ช็อตช็อตเมื่อกี้ skill หมดแล้วด้วยไงเฮ้ยเฮ้ยเราเข้าตูดนะ
เอาแค่ buff อะไม่น่าได้ไข่อะ
เอาคนเอาเอาเอาคนก่อนได้ป่ะ
โอ้โหเชี่ย
ไข่ไม่เอาเหรอ
มึงยิงคนไปเดี๋ยวที่มึงเกิดครบอะงั้นเอามังกรเลยถ้างั้นอะเพื่อน
โอ้โหเชี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้สวย ใหม่ช่วยช่วยโอดิ
ไอโอตายป่ะ
โอเก็บไข่ได้สวย
ไม่ได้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 
เออ
ได้นี่หว่า
นี่เก็บได้
ไอโอเขามาเขามาเขามาก่อนนะเว้ยพี่มาร์คอะ
ได้ได้
ถอยถอยไม่ไม่ถอยไม่ไม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่พี่มาร์คไม่ไม่พี่มาร์คมาก่อน
ไม่ถอยไม่ถอย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปดักเขาตรงนี้นะ
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเอาบูนะ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์เดี๋ยวกูไปดักกูไปดักกูดักพี่มาร์ค
เอาโทษเพื่อน กูอยากได้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เว็บบนทำแล้วพี่เว็บบนทำแล้ว
ได้อยู่ สองสายสามสายสาม
อ๋อไม่มา
สายสาม
ใครโดนน่ะสกาย
โอ้
ใจเย็นดิสกาย
โอ้โห
ใครมาใคร
โอ้ถอยถอย
โด
มาได้ป่ะ
ถอยถอยกูไม่อยู่กูไม่อยู่สู้ไม่ได้ทีพีไม่มีนะเว้ยเฮ้ย
ถอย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 ได้
ล้างให้แล้วล้างให้แล้วล้างให้แล้วออกนะ
ใจเย็นเน็ตเน็ตกูไกลกูไกลกูไกล
โดมัน
กูไกลกูไกล
เออใครมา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 
เนี่ยสกายผมไม่มีล้างกันนะเว้ย
กูดักเขาได้อยู่นะเว้ย
ไม่ผมไม่มีล้างกันนะผมล้างไปแล้วนะ
โอ้ เมื่อกี้เห็นซ้ายโผล่สามแพนโดกินมาดัก
อุ้ยเกือบโดน
แม่งเลย
สี่ห้านะเว้ยเขาไม่มีอันตินะเว้ยไฟได้เนี่ย
เฮ้ยเอาได้นะเว้ยเชี่ยมึงเกี่ยวมันมาก่อนก็ได้นะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาเดี๋ยวกูเปิดให้ไหม
เราห้าเพื่อนเออเราห้าเชี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมมา
พี่มาร์คเจ็บอะพี่มาร์คเจ็บ
ไอ้กายสัตว์กูกลับกลับมาดูหลังหน่อยกลับมาดูหลังหน่อยกลับมาดูหลังหน่อยเอ้ย
เออเออเอาเอาข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อน
เอ้ยกูจับรถมาแล้วนะ
ยกสอง
เอาไอ้กายก่อนเอาไอ้กายก่อนเอาไอ้
เพื่อน
ไอ้กูล้วงหลังกูล้วง
กายก่อน
ดอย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 
หลังตายหมดตายหมดเพื่อน โอ้ย พี่มาร์คครับผมพี่ทีนึงเออสามตัว
สวยสวยสวย ไป
มี wave มี wave มี wave มี wave
เอาเว็บกลางคนหนึ่งดิ
ไป
ไม่ไม่ wave ล่างได้
เอาเว็บกลางคนหนึ่งดิ
wave ล่างได้มึงแทงเข้าไป
ตัวเดียวแต่ตัวเดียวเพื่อน
ล่างก็มีนี่หว่า
เลยมึงแทงเข้าไปเลย
แทงเขาเลย
โยมมึงต้องเข้าไปเลยให้เขา wave ใส่มึงอ่ะ
เฮ้ยมึงจบอยู่แล้วเพื่อนเอาเอาอีกสักหน่อย
<laughs> ชอบพี่เดชเอาอีกสักหน่อยเอาไว้เอาไว้วันนี้เรามาเว้ย
เอาอ่ะเพื่อนเอาอ่ะเพื่อน
เอาไว้เอาไว้
มาเพื่อนอันนี้เรามาดี
วันนี้เรามาดีเว้ยวันนี้เรามาดีเว้ยทรงเราดี
เราต้องมากับใจ
พี่เนทก็โยนไปนะบางทีอะพี่เนท
อะไรไม่ช็อตช็อตตรงคลองอ่ะพี่คิดว่าพี่ไว้ใจโยงอ่ะคิดว่าโยแบบจับ
ไว้ใจโย
ไม่ผมบอกว่าผมไม่มี
ไอ
ไว้ใจ
จับ
พี่พี่
โยไม่กูกูไม่ไว้ใจมึงเลย
ไม่
มึงไม่ไม่จับ
นะช็อตคองกูจะรัดเองด้วยเน็ต
เออไม่มึงไม่ไปจับมึงไม่บอกว่าไม่มี
เอ้าบอกไปแล้วว่าสิบห้าวิมีจับนะ
ไม่ ตอนแรกมันมีไม่เหรอแล้วมึงไปจับไปจับใครมา
<laughs>
ไม่มีไม่มีแต่แรกอยู่แล้วไม่จับเอ้ยโอ้
เอาเหรอ กูเห็นไปเดินถูก็อยู่นั่นน่ะกูคิดว่าจะจับมาจับอีตี้มาได้โดดขึ้นไปฆ่าเลยแล้วคลองแม่งกระจาย
พี่เนทก็โยนเก
แต่สกายมันิยกสวยอยู่ใน
น
fight อ่ะมันยกสองยกสอง
เออ
เออ
ตลอดเลยใช่ใน fight อ่ะ
ไม่พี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 ่โยอ่ะเอาจริงๆไม่ไม่ต้องฟิกจับทุกทุกช็
มัน
เอ้
อตเลยพี่เอา
มันมัน
ยโยงไม่ต้องฟิกจับไว้มึงจับแค่ตัวหน้ามาให้กูยิงนะให้มันเจ็บมันไม่มี
หน้าไถอ่ะ เออ ใช่
ไม่ไม่ไม่
โลมมันเล่นไม่ได้แค่นั้นแหละ
มันต้องมีพอกันบ้างครับไม่พี่เนทคะแนนอันดับห้าครับคนผิดอยู่นู่นครับ